สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเก็บเห็ด honey mushroom เห็ดน้ำผึ้ง นี่นะคะ โอ้ โอ้ก็มางามแท้ เนี่ยกับอันเนี้ย เอาดอกให้พี่เพิ่นแต่ขาจะเอาเพราะพี่เพิ่นบ่กินขา ยังโตไม่หมดค่ะ คงใช้วิธีงัดแล้วล่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ งัดออกมาถึงได้รู้ งัดออกมาถึงได้รู้ว่าแก่แล้วค่ะ นี่ เออดี นี่งัดหมด โอ้ ตัดให้เหลือดอกสั้นๆ นี่ โอ้ย อันนี้คงงัดไปแค่นี้ เขายังเล็กมากงัดไม่ได้เลย นั่นดอกยังเล็กเกินค่ะ นี่เก็บไว้ เก็บไว้แบบนี้ ใส่ เดี๋ยวไปตัดขาที่อื่น เนี่ยค่ะ ช่อ โอ้ นึ่งอร่อย นึ่งอร่อยมากเลย สวยเหมือนดอกไม้ บานกับตูม ไม่เก็บแล้วเพราะนี่ก็เต็มถุงแล้วค่ะ หิ้วไม่ไหว สวยมากเลย อย่าเก็บเลยเอาไว้อย่างนี้แล้วค่ะ วันนี้เจอหง หงเจอหมาทีไรจะขู่ คอยดูนะคะ นั่นไง คอยดูนะคะ เขาขู่หมา หง ไปแล้ว ดูขอนสนหรือฮันนี่มัชรูมกลุ่มนี้ สนุกจังเลยค่ะ เดินหาเห็ดเนี่ย ยิ่งมาเจอสวยๆอย่างเงี้ย โอ้ ชาวไปไหวเหรอเนี่ย มันเอาไปไม่ไหว มันเยอะมาก อยู่รอบตอ ถ้าอยากจะหาฮันนี่มัชรูมนั้น ต้องมองตามตอที่ตายแล้ว ตอแห้งๆ ส่วนมากจะไม่เห็น เกิดอยู่โคนต้นไม้เป็นๆนะ นู่น อันนั้นดอกอ่อนๆ เกิดอยู่รอบเลย แต่ด้านนี้ ด้านนี้จะ โอ้ เก็บให้ดูหมดไม่ได้ ลองงัดก่อนนี้นะ โอ้ เอามีดมาตัด เอามีดมาตัดดีกว่าค่ะ อุ้ย ไส้เดือนตัวใหญ่มากค่ะ เลื้อยออกมา อย่างนี้นะ นั่น โอ้โห ไส้เดือนนะ ตัวเริ่ม มันงัดกอใหญ่ไม่ได้ นี่ค่ะ สงสารไส้เดือน ต้องใช้วิธีตัด สวยมาก โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ ดอกนั้นบานไม่เก็บ ดูสิเนี่ย นี่ก็กินได้นะเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้แก่นะ เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้เก็บแค่นี้แค่นี้ อันนี้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวไปเก็บกลุ่มนั้นนะคะ เลือกดอกตูม จะให้ดู ยัง อุ้ยไส้เดือน จะให้ดู เนี่ยค่ะ ยังไม่แก่นะ นี่ค่ะ ไม่เก็บนะคะ อันนี้ก็ไม่เก็บ นี่ ดอกเล็กๆ นี่ ดอกเล็กๆ นี่ โอ้โห ดูสิ โอ้ย สวยจังเลยอะ นะ สดมาก เฮ้ย นั่น นั่น โอ้โห สวยมากค่ะ ตัดถุงมือ <laughs> ตัดถุงมือไปด้วย อืม ดอกเล็กนะดีน่าเก็บค่ะ ดีใจเดินมาเจอ มองเห็น ไม่รอบตอก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามาเก็บอีกสองวันค่อยมาเก็บจะสวยมากเลย จะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ วันนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้จะต้องตัด เพราะงัด งัดแล้วใส่ถุงไปค่ะ ดินเศษดินมันจะไปเลอะดอกเห็ด สู้เราตัดไป ตัดไปจากตอเนี่ย ดึงไม่ขึ้น โอ้โห สวยมากเลย สวยจริงๆ เอ้า ตัวลิ้นหมาอยู่ที่เล็บ โอ้ย ยุง มันมาตอมตาเลยนะคะ ยุงน่ะ สนุกนะเก็บ เห็ดขอนน้ำผึ้งเนี่ย นี่ ดอกหลุดอีกแล้ว เอา ทำดอกหลุด นี่ค่ะเขาเกิดมาอีกกอเล็กสองกอ สวยด้วยนะ นั่นโอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ สวยมากบานก็สวยค่ะเนี่ยโอ้ต้องงัดค่ะงัด โอ้โห โอ้โหมันหนักมากงัดไม่ได้ เอาพี่เอากอนี้ไปฮะ โอ้โหดูสิ โอ้โห โอ้ นี่ค่ะ โอ้ยกอนี้ กอนี้สวยมากค่ะ สวยมากเลย โอ้โห เนี่ยดูสิ สวยมากค่ะ อันนี้น้องน้อย ต้องเอาไปเพราะเดี๋ยวเขาตัดทิ้ง โอ้สามกอเลยค่ะ สามกอเลย นี่ กอนี้ไม่เอาไปนะคะ อุ้ย โอ้ยสวยจัง สวยมากเลยเนี่ยค่ะ ดอกนี้สวยมากพี่ เนี่ยค่ะสวยจริงๆ